ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนอาศัยพักวัดประจำหมู่บ้าน หลวงปู่เดินทางไปเรื่อยๆ พอตกเย็นก็ถึงหมู่บ้านตามคำบอกเล่าของหญิงใจบุญทั้งสามนั้น ในหมู่บ้านนั้นมีวัดอยู่ หลวงปู่จึงเข้าไปขอพักค้างคืน ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสนั้นมีอัธยาศัยให้การต้อนรับอย่างดี ท่านเจ้าอาวาสถามว่าเมื่อคืนนี้นอนที่ไหน หลวงปู่เรียนท่านไปว่านอนพักอยู่ที่ศาลากลางป่า ท่านเจ้าอาวาสแสดงท่าทางตื่นเต้น กล่าวว่าศาลากลางป่านั้นอย่าว่าแต่พักคนเดียวเลย ให้ผมไปพักสักร้อยคนก็ไม่กล้าพัก แล้วท่านก็ถามต่อไปว่า เมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แมวป่ามันไม่มาเยี่ยมบ้างหรือ หลวงปู่ตอบท่านว่า ได้ยินเสียงมันร้องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เห็นมันเข้ามาใกล้ มันคงหากินของมันตามประสาสัตว์ป่า หลวงปู่พักอยู่ที่วัดนั้นสองวัน พอมีกำลังดีแล้วจึงบอกลาท่านเจ้าอาวาส แล้วออกเดินทางต่อไป